หมากนาวโห่เด้อจ้ะ เบิ่ง คือเป็นตาแซ่บแท้ มึง ข้อยสิจิบมาซิมเบิ่งกันนะจ้ะ โอ้ย มันยังไม่สุกหรือเปล่าเนี่ย บักเฟืองจ้ะ บักเฟืองหวาน ข้อยสิเอาไปกิน โอ้ บักเฟือง หากินบ่ค่อยได้เด้เนาะ
โอ้ย บ่แล้ว
สวัสดีจ้า ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งบักฮุ่ง บักฮุ่งจะได้คือเตี้ยค่ะ เบิ่ง พ่อพันธุ์เตี้ยจ้ะ นี่ เป็นจังไดจ้ะ เตี้ย สูง บักฮุ่งตัวนี้สูงประมาณ 50 เซนจ้ะ นี่ อ่ะ เข้ามาดูใกล้ๆ สิคะ นี่ โอ้ ดกกะดก หน่วยตั้งดินอยู่จ้ะ พันธุ์อีหยังของเพิ่นน้อนี่ พันธุ์เตี้ย เป็นจังไดจ้ะ โอ้ย พุ่นน่ะ เต็มอยู่ โอ้เนาะ มาเบิ่งสวนเกษตรเพิ่นจ้ะ นี่ อ๋อ โอเคจ้ะ อยู่ไฮ่อยู่นาก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะ ชนบท เพิ่นปลูกหญ้าให้งัว อันนี้เพิ่นเอาอันหมากอัน หมากเฟือง เพิ่นเอิ้นหมากเฟือง นี่ เบิ่ง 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 เบิ่งบักเขือ โอ้ย ขอนี่เด้อจ้า <laughs> ขอนี่เด้อหมากเขือนี่ กรอบดีดีเด้จ้ะ โอ้ อันนี้ก็บักถั่ว บักถั่วปี บักถั่วพุ พอดีมาเล่นท่งนี่แหละจ้ะ มาเล่นท่งเล่นท่า อันนี้คือมะเฟืองเด้อจ้ะ หมากเฟือง หมากเขือ มาเล่นมาให้กล้วย ธรรมชาติดี ต้นอิหยังน่ะ ก็มางามคักแท้ ต้นอะไร ต้นดอกอะไร ดอกงามงาม ก็หอม แต่ไม่กิน สวย นี่จ้ะ ปลูกกอไผ่กอผา เอ้ยจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้พาหมู่เจ้ามาชมชนบท ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาเด้อจ้ะ นี่แหละจ้ะ อยู่ชนบท ชนบท บ้านนอกบ้านนา ต้นไม้ต้นไม้ วิวทิวทัศน์ นี่ล่ะจ้ะ มาเก็บวิวธรรมชาติ ต้นไม้สวยๆ จ้ะ อันนั้นต้นงิ้วผาเด้อจ้ะ ต้นงิ้วผา นี่ที่เรามองเห็นอยู่นี่ ต้นงิ้วผา มีจักต้นนะ มีสามต้น ซึ่งหาดูได้บ่ค่อยมีเด้อจ้ะ ไม่มีแล้วทุกวันนี้ ต้นงิ้วผานี่ก็จะเป็นต้น ลำต้นมีหนามเด้จ้ะ มีหนามพุ้นล่ะ มีหนาม ลำต้นที่สวยจ้ะ นี่ เขาเรียกว่าต้นงิ้วผา งามๆ จ้ะ แต่ว่าบ่เอาดอก มันมีหนามเนาะ อันนี้อยู่ชนบทจ้ะ ชาวบ้านก็มาปลูกเถียงอยู่เถียงไฮ่เถียงนา เป็นธรรมชาติที่สำหรับคนที่รักธรรมชาติก็ต้องอยู่แบบนี้แหละจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งธรรมชาติชนบทบ้านเฮา ผู้ใดไปอยู่ทางไกลจั่งสิคิดฮอดบ้าน นี่เด้อ เบิ่งคลิปนี้เด้อจ้า เขาเอิ้นทางหินแห่นี่ อันนี้คือทางหินแห่ ต้นตอกต้นตาล พุ้นล่ะ เถียงไฮ่เถียงนา
ไม่เห็นต้นรถ
เก็บวิวธรรมชาติมาให้สู่ผู้สู่คนเบิ่งนำกันนี่จ้ะ เป็นวิวที่หลายๆ คนสิชมคลิปนี้ก็คิดถึงบ้าน อาจจะมีคนใดคนหนึ่งเนาะจ้ะที่เห็นภาพนี้เมื่อย้ายไปอยู่ต่างประเทศ หรือว่ากรุงเทพฯ กรุงไทยเฮา คิดถึงภาพบรรยากาศเดิมๆ ก็เบิ่งคลิปนี้ก็ได้เด้อจ้ะ ไปกันดู มื้อเช้านี่มาเก็บวิวไอ้พระอาทิตย์ขึ้น แต่ตอนนี้ก็จะไปเรื่อยๆ จ้ะ
ได้อะค่ะ
จ้ะ เบิ่ง เพิ่นดูดน้ำมาจากฝั่งพุ้นเด้จ้ะ <laughs> จ้ะ เป็ด เพิ่นเลี้ยงเป็ด ป๊าด คือหลายแท้จ้ะ โอ้โห ป๊าด เป็ดเนี่ย แต่ตัวมันงาม นี่แหละจ้ะ เป็นฟีลธรรมชาติที่หาดูยากนี่จ้ะ ชาวบ้านมันก็เลี้ยงเป็ดจ้ะ นี่ ป๊าด ก็สมาหลายคักแน่แท้ ว่าละเฮ็ดบันไดให้มันขึ้นอย่างดี เป็ดก็ได้ โอ้โห นี่แหละจ้ะ เพิ่นมาขุดคอกคลองใหม่หม่องนี้ เพิ่นก็เลยมาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงสำบายคักบ่ อยากกินน้ำก็ลงมากิน อยากขึ้นโคกก็ปีน ก็ขึ้นไป เฮ็ดบันไดขึ้นอย่างดี นี่แหละจ้ะ ของไอเดียของชนบทบ้านเฮา ชาวบ้าน เป็ดไข่เด้จ้ะนั่น คลองชลประทาน นั่นแหละจ้ะ ชาวบ้านก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ย เป็น นี่แหละจ้ะ เป็นฟีลบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา มาเก็บฟีลให้เบิ่งนำกัน
ไร่
เพิ่นกำลังสิทำคลองจ้ะ ทำคลองชลประทาน นี่แหละจ้ะ เพิ่นเอิ้นคลองชลประทาน คลองชลประทานก็คือคลองแบบชนบทนั่นล่ะ เฮ็ดให้ชาวบ้านชาวเมืองเฮาได้เที่ยวได้ชมได้เบิ่งกัน
ได้ปลา
โน่น ดูนก ดูนกจ้ะ โอ้โห มันจะเป็นวิวที่สวยงามนี่แหละจ้ะ ขนาดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้จ้ะ ก็ยังได้มีฟีลที่ <coughs> สุดจะบรรยายจ้ะ นกกาเว้าว่าซั่น โอ้โห เป็นจั่งใดจ้ะ บ่แม่นนกไอ้นั่นเด้จ้ะ เป็นกา กาเว้า <laughs>
ว้าว ว้าว
โน่น
เนี่ยเหรอ ไม่ใช่มันร้อง
สุดอลังการวิวทิวทัศน์
ยาไม่ใช่มันร้องจุ๊บ เหรอไม่ใช่มันร้องจุ๊บ
ไม่ มาเก็บวิวธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่บรรยากาศ อันนี้อยู่กมลาไสยเด้อจ้ะ อยู่กมลาไสย ใช่ กมลาไสย
ตรงนั้นสวยมากเลย
วิวอย่างนี้ นี่เพิ่งมาทำจ้ะ เพิ่งมาทำก็ประมาณ <coughs> ปีนี่แหละจ้ะ ปีที่ผ่านมานี่แหละจ้ะ เก็บไอ้วิวที่เฮามองเห็นอยู่ ณ ตอนนี้จ้ะ เป็นวิวทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นวิวธรรมชาติที่บางคนก็ชอบมากๆ แล้วจ้ะ วิวแบบ
ทางกัน
ไหน ไม่ตันหรอ ถ้าหากผู้ใดมักชอบวิวธรรมชาติ มันก็สิอยู่ฟีลจั่งซี้ล่ะจ้ะ วิวที่บางคนอาจจะหวนหา หวนหาคือก็ชอบ ชอบอยากอยู่ธรรมชาติ อยู่หรูก็อยู่มาแล้ว อือหือ
แต่น้อยดูข้าง
เป็นมุมที่ เดี๋ยวนี้เราจะเลี้ยวตรงนี้แหละ เออ ยังไง ที่เลี้ยว
แต่มันทางไป
ยังไงเราจะลัดไปตรงจุดนั้น
ทางมันเอียงใช่ไหมล่ะ
โอ้ย มันทางก็ทางนี้มันก็เป็นแบบนี้ล่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันเอียง
ไม่มีปัญหา พาพี่มาน้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาจ้ะ ชมวิวธรรมชาติ นี่ต้นแจเด้อจ้ะ นี่เพิ่นเอิ้นต้นแจ เบอร์ 5 ไหม <coughs> ต้นแจว่าซั่นเพิ่นว่า พุ้นนี่ทุ่งนานกที่เฮาเบิ่งตอน นี่แหละจ้ะ นกกับเป็ด อยู่ทุ่งนาธรรมชาติ น้ำไหล พุ้นล่ะจ้ะ เป็นห้วย เป็นหนอง เป็นคลอง เป็นบึง ต้องออก นี่แหละจ้ะ เป็นหมู่บ้านที่เคยอยู่แต่ก่อนจ้ะ บ้านเดิมๆ กาฬสินธุ์ของเฮาเนาะจ้ะ เป็นห้วย เป็นหนอง เป็นคลองจ้ะ นี่คือบ้านอีฉันเองเด้อจ้า บ้านเหล่าใหญ่จ้า